ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ กล้องถ่ายรูปนะครับของ Fujifilm นะครับนี่รุ่น X A ห้า นะครับเป็นกล้อง mirrorless นะครับก็ตัวนี้ผมซื้อมามือสองนะครับวันนี้จะมารีวิวสินค้ามือสองให้ดูก่อนละกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมได้มานะครับแถมมาทั้งหมดเลยนะครับอันนี้แถมมาทั้งหมดเลยมีเลนส์อีกตัวหนึ่งให้ด้วยนะครับ สามสิบห้า สามสิบห้า เอ็ม นะครับ F F หนึ่งจุดหก นะครับตัวนี้ก็แถมมาด้วยนะครับอันนี้ผมซื้อในราคาหลักพันนะครับอันนี้สินค้าตัวนี้ผมนัดรับกับผู้ขายนะครับแล้วก็ผมได้เห็นสินค้าของตัวจริงแล้วนะครับแล้วก็ผมถึงตัดสินใจซื้อนะครับก็มีกระเป๋าหนังตัวนี้แถมมาด้วยนะครับก็มาดูกันนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับก็ ในกล่องนะครับก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับพวกคู่มงคู่มือก็ยังอยู่ครบนะครับนี่ก็ยังมีคู่มืออะไรภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรนะครับใบรับประกันประกันก็ยังอยู่ครบนะครับแต่ว่าประกันหมดไปแล้วนะครับแล้วก็ผมได้ตัว อะแดปเตอร์นะครับสำหรับเอาไว้ชาร์จชาร์จแบตกล้องกล้องนะครับตัวนี้อะแดปเตอร์ห้าโวลต์นะครับก็ แต่ผมไม่ได้สาย ยู เอส อ่าสายสาย ยู เอส บี ตัวนี้มานะครับอ่าเขาบอกว่าทำหายไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เราก็ยอมรับได้นะครับก็เลยผมก็ ยอมรับได้นะครับ ของมีตำหนิแต่ก็ไม่เป็นไรก็เอามา ตัวตัวกล้องแล้วตัวตัวตัวกล้องไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็เลยเอามาใช้นะครับ ตัวนี้คือเลนส์ที่เขาแถมมานะครับอันนี้ เดี๋ยวมีภาพให้ดูท้ายคลิปนะครับว่าภาพถ่ายมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้เป็นเลนส์ละลายนะครับก็ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับตัวนี้ คุณภาพถือว่าโอเคนะครับอันนี้ผมพูดตรงๆว่าผมเป็นมือมือใหม่นะครับ ไม่ได้เป็นมืออาชีพในการถ่ายภาพนะครับแต่ก็พยายามจะฝึก ถ่ายแล้วกันนะครับแต่วันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับว่า สินค้ามือสองราคาถูกมันมีอยู่จริงนะครับ แต่ต้องหาที่มันดีๆหน่อยนะครับอันนี้คือกระเป๋ามันนะครับอันนี้กระเป๋าก็เขาแถมมาให้เลยนะครับตัวนี้ผมไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเลยนะครับมีกระเป๋ามีนี่นะครับก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับกล้องก็ยังอยู่ในสภาพ ยัง ถือว่ายัง ผมให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับตอนนี้ค่อนข้างโอเคนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับกล้องนะครับตัวนี้ผมลองลองลองดูแล้วนะครับไม่มีรอยขีดไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ ก็ลองเปิดมาดูนะครับ เช็คให้ดีนะครับซื้อของมือสองช่วงนี้นะครับ เงินทองเราหายากนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ยังโอเคนะครับ อันดับแรกนะครับถ้าเราซื้อมานะครับน่าจะเช็คพวกน็อตให้ดีนะครับว่าตอนไปดูนะครับดูน็อตให้ดีว่าน็อตมีการแกะมาหรือเปล่านะครับว่าเคยผ่านการซ่อมไหมอะไรไหมนะครับเช็คดูให้ดีนะครับมี มีอะไร ผิดปกติไหมอันนี้เรามาดูภายนอกก่อนภายนอกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูเปิดกล้องเดี๋ยวค่อยเปิดดูนะครับอันนี้ อ่าเช็คตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่ต้องเช็คนะครับสำหรับกล้องถ่ายรูปนะครับ ตรงตัวล็อกตัวนี้ครับ สี สีส้มๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวล็อกแบตเตอรี่นะครับ บางบางเจ้าเนี่ยตัวนี้จะหักนะครับ ก็เช็คให้ดีนะครับ มันก็ไม่มีผลต่อการใช้งานหรอกครับ ก็พยายามล็อกแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันหักเนี่ยมัน เวลาเรา ยกกล้องขึ้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ แบตเตอรี่มันตกลงมาได้นะครับ นี่ก็เช็คให้ดีนะครับ เวลาจะซื้อนะครับ ก็โอเคนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูนะครับ เดี๋ยวผมมีมีรูปตัวอย่างที่ผมถ่ายแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ ว่าถ่ายแล้วเป็นยังไงนะครับ อ่าอันนี้อันนี้ผมตั้งไว้คือ อ่าลืมบอกนะครับ รุ่นนี้เป็นตัวสแกน อ่า touch screen ด้วยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็มีโหมดมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ผมปรับอัพอัพเฟิร์มแวร์อัพไปเรียบร้อยนะครับ ตามที่เขาบอกนะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องของการถ่ายภาพในแต่ละโหมดหมวดหมู่ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเราจะ นำมารีวิวให้ดูกันในอีกคลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เอามาให้ดู สภาพโดยรวมภายนอกของมันก่อนแล้วกันนะครับ ว่า ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ผมซื้อในราคาเพียง เก้าพัน บาทนะครับ ก็ได้ของแถมมา ก็ค่อนข้างพอใจนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการอยากได้นะครับ กล้องมือสองนะครับ ก็สามารถ หาตามกลุ่มต่างๆใน Facebook นะครับ มีขายเยอะแยะไปนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกต้องดูให้ดีนะครับ เช็คให้ดีก่อนครับ ก็เดี๋ยวมีภาพที่ผมถ่ายจากเลนส์ตัวนี้นะครับ เลนส์ที่เขาแถมมานะครับ อยู่ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิวรูปให้ดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ